สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมี Pick a Card นะคะมาให้เล่นกันนะ ในหัวข้อที่ว่าในช่วงนี้นะคะ คุณควรที่จะโฟกัสชีวิตของคุณไปในทิศทางไหนนะคะ และไพ่มีคำแนะนำอย่างไรบ้างนะคะ เรามีอัญมณี 2 ชิ้นนะคะ มาให้เลือกด้วยกันนะคะ มี Blue Quartz นะคะ แล้วก็ Moonstone ค่ะ ลองเลือกแล้วมาฟังคำทำนายได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เลือก Blue Quartz ช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณโฟกัสอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะ และตัวคุณเนี่ยค่ะจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับคุณเอง แล้วก็ช่วงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเจอใครก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ อาจจะแบบมีดราม่าต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ให้คุณปลีกตัวเองออกมาจากวงสังคมนั้นนะคะ หรือว่าคนคนนั้นที่ทำให้คุณไม่สบายใจอยู่บ่อยๆนะคะ ก็ไม่ต้องยุ่งกับเขาไป ยุ่งกับเขาให้น้อยลง แล้วชีวิตคุณเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ คุณจะค้นพบหัวใจตัวเองนะ อาจจะเจอใครเข้ามาดูแลหัวใจคุณด้วยก็ได้นะคะ บอกจะเจอคู่ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดวงกันสักหน่อยนะคะ เขาบอกว่าในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของ รายได้ประจำวันนะคะ หรือว่าการเซ็นสัญญาต่างๆที่เกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะ ข้อตกลงเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกMoonstone นะคะ ในช่วงนี้คุณจะมีการสื่อสารกับ ชั้นที่สูงขึ้นนะคะ ในแง่ของจิตวิญญาณเนอะคุณอาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่รุนแรงขึ้นนะคะ แล้วก็มีสัมผัสพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความคิดหรือว่าได้ยินเสียงแว่วๆ เหมือนแบบมีครูบาอาจารย์มากระซิบมาบอก หรือว่ามีลางสังหรณ์ที่เตือนขึ้นมานะคะ แบบที่บอกนะคะ คือเรื่องของลางสังหรณ์เนี่ยมันรุนแรงมากในช่วงนี้ ถ้าใครสามารถฝึกสมาธิได้ เดินจงกรมได้ ทำให้จิตใจสงบสุข คุณจะสามารถสื่อสารกับเบื้องบนได้ด้วยนะคะ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ พบเจอแต่ความสุขนะคะ ขอให้สวรรค์ประทานพรค่ะ